วันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ดร.สมเจต รอดนารายณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นายจิรวัฒน์ วงชาลี รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน และ ดร.หนึ่งฤทัย สะทองเวียน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการกีฬา โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมการประชุมการประชาสัมพันธ์กิจกรรม แคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ ผ่านระบบการประชุมทางไกล Video Conference Zoom ณ ห้องประชุมระบบทางไกล ถิ่นแสนดี โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น โดยสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ขอเชิญเข้าร่วมกิจกรรม แคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอ โดยจำนวน หนึ่งล้านแคลอรี่ จะบริจาคเครื่อง High Flow ออกซิเจน จำนวน หนึ่ง เครื่อง ให้แก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลนอุปกรณ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการร่วมสนับสนุนให้การรักษาพยาบาล แก่ผู้ที่ได้รับผลจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยมีนายปริวัติ วรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬา สิบเอ็ด โรงเรียน และผู้ประสานงาน สอง โครงการ จัดตั้งโรงเรียนกีฬาเข้าร่วมประชุม
การประชุมผ่านระบบ Video Conference นะครับ โดยมีท่านปริวัติวรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเป็นประธานในการประชุมนะครับ เพื่อให้ทุกหน่วยงานในสังกัดของมหาวิทยาลัย เข้าร่วมกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอนะครับ โดยสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อรณรงค์ให้คนไทยได้ออกกำลังกายนะครับ ซึ่งในทุก หนึ่ง ล้านแคลอรี่นะครับ ทางสมาคมก็จะบริจาคเครื่อง High Flow ออกซิเจน จำนวนหนึ่งเครื่องให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนก็ขอเชิญชวนคณะผู้บริหารครูและก็นักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมกิจกรรมแคลอรี่เครดิตฟิตช่วยหมอในครั้งนี้นะครับ เพื่อจะได้ร่วมแสดงพลังนะครับ ให้บรรลุผลสำเร็จนะครับ อีกทั้งเพื่อเป็นการระดมจัดหาเครื่อง เครื่องไฮไฟออกซิเจน มอบให้แก่โรงพยาบาลต่อไป ขอบคุณครับ